ครับวันนี้ก็มาทำความรู้จักกับสินค้าครับ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องบน แท้ห้างรุ่นใหม่ล่าสุดก็ Make in India อันนี้นะครับ Make in India ก็จะมีโลโก้ใบไม้อยู่ ไม่รู้เห็นหรือเปล่ากล้อง แท้รุ่นเก่า หกสิบ ปีแล้ว Clean Head เหมือนกันครับ Make in India เหมือนกัน เฟืองก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่มีบ่งบอกโลโก้หรืออะไรเลย แกนขาวๆ ตัวนี้แกนสีดำแท้รุ่นใหม่ แตกต่างกัน แกนต่อปั๊ม Make in India เหมือนกัน แท้ใหม่ล่าสุดไม่มีร่องตรงกลาง แท้รุ่นเก่า Make in United Kingdom มีร่องตรงกลาง แท้รุ่นเก่า ก็ลองให้ดูระยะฟรีของเฟือง รุ่นใหม่ทั้งคู่ ก็พอดี อันนี้เป็นแท้รุ่นเก่า แกนต่อรุ่นใหม่ก็ใช้ได้ระยะฟรีไม่เยอะจนเกินไป และไม่น้อยจนเกินไป ถ้ามันน้อยมากมันจะให้ตัวไม่ได้ อ่า แล้วทีนี้มาดูรุ่นเก่า แกนต่อรุ่นเก่า เฟืองตัวใหม่ ล่าสุด อ่า เหมือนจะเยอะกว่าคู่ของมันนิดนึง เดี๋ยวลองดูแท้รุ่นเก่าจะน้อยกันนิดเดียว แทบไม่รู้สึก ก่อนจะซื้อก็ควรจะมีเฟืองไปลองอย่างเงี้ย เราถ้าเราไม่เปลี่ยนเฟืองนะ แต่ถ้าเปลี่ยนเฟืองก็ต้องลองกันตรงนั้นเลย แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็ต้องไปเลือกดูหาที่มันมีระยะฟรีน้อยที่สุด เพราะสินค้าเดี๋ยวนี้ตอบยาก จะห้างหรือไม่ห้าง ต้องดูตรงหน้างานเราเอง มันไม่สามารถที่จะไปบ่งชี้ได้ว่าอันไหนดีไม่ดี